Mobile Legends นะครับอยู่กับจอห์นสันนะครับหัวหน้าหน่วยดับเพลิงนะครับบทบาทนักแท้งนะครับพิเศษควบคุมปะทะพลังป้องกันอยู่ที่เก้านะครับพลังโจมตีอยู่ที่สี่ผลจากทักษะอยู่ที่หกและความยากอยู่ที่ห้านะครับ ซึ่งจอห์นสันมัสแตงเนี่ยก็มี skill ติดตัวนะครับแอร์แบ็กไฟฟ้านะครับเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสร้างเกราะคุ้มกันระยะเวลาสิบวินาทีนะครับเอฟเฟกต์นี้จะอยู่ คือมันจะมี cooldown ครับเอฟเฟกต์เนี้ยถ้าเข้าไปในเกมจะเห็นเลยครับเมื่อแอร์ไอ เลือดต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามีเกราะขึ้นมาเนี่ยมันจะมี cooldown เลยครับต้องรอ cooldown หายไปถึงจะใช้ได้อีกครั้งครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่ง Iron Shack นะครับ Iron Shack ก็อัปเกรดครีม ที่มือนะครับ การโจมตีครั้งต่อไปจะทำสองร้อยแต้ม damage บวกโจมตีเวทนะครับอันนี้ก็เขียนโจมตีกายภาพแต่พี่เข้าไปลองในเกมแล้วเนี่ย เมื่อเกมที่แล้วที่อัดคลิปรอบแรกเนี่ยก็เป็นโจมเวทนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าของ เกราะ ของค่าเกราะของฮีโร่ด้วยนะครับ ก็คือยิ่งถึกยิ่งตีแรงมั้ง อ่ายิ่งถึกยิ่งตีแรง และลดความเร็วเคลื่อนไหวของเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งวินาทีนะครับหากเป้าหมายเนี่ยถูกลดความเร็วอยู่แล้วจะ stun หนึ่งวินาทีนะครับ เป้าหมายเดิมจะถูก stun ซ้ำอีกครั้งเมื่อผ่านไปหกวินาทีอันนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ Missile Intercept นะครับปล่อยจรวดนะครับสร้างความ เสียหายนะครับกับ ศัตรูรูปพัดนะครับสามเป้าหมายศัตรูที่ได้รับความเสียหายโจมตีเวทนะครับบวกสองร้อยห้าสิบแต้มนะครับลด speed เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นานสองวินะครับส่วน ulti นะครับ ก็ เพิ่มเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ Active เขาเขียนเพิ่มเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ Active แปลงร่างเป็นรถนะครับสมาชิกขึ้นรถจอห์นสันได้ในระหว่างจอห์นสันที่จอดจอห์นสันจอดอยู่นะครับแต่เนื่องจากที่นั่งมีจำกัดก็คือได้แค่คนเดียวนะครับเมื่อชนศัตรูเนี่ยก็ จะ stun ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิถึง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า วินะครับ และสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับสามร้อยถึงหกร้อยแต้มนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของรถซึ่ง ulti เนี่ย น้องพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เพียบเลยครับเมื่อกี้บอกว่าพี่ไม่ต้องรอก็ได้ครับกดสองครั้งเพื่อให้มันวิ่งไปเลยก็ได้ครับคือพอเพื่อนขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยเรากด ulti ซ้ำแล้ววิ่งได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับเพราะอย่างที่บอกครับคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการเล่นรอบแรกนะครับก็โคตรฮาครับนี่รอบที่สองครับเป็นสายเวทนะครับเดี๋ยวไปดูที่เกียร์ก่อนครับ เข้ามาดูที่เกียร์เลยครับเกียร์รอบนี้ครับเราจะใช้รองเท้าเวทมนต์นะครับแล้วก็พริบตาเดียวนะครับเคียวภัยพิบัติอันนี้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็อาวุธเทพพิทักษ์อันนี้เป็นเปลวไฟแห่งความโกรธนะครับ แล้วก็ปีกเลือดนะครับจริงๆมี item อีกอันนึงนะครับที่พี่สนใจก็คือผลึกน้ำแข็งนะครับเมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำให้เขาลด speed สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับนานสามวิ ซึ่งมันจะมีผลไง คือทำให้ช้าลงไปอีกกับปกติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราจะออกปีกเลือดเพื่อให้แรงไปเลยก็ได้เอางี้พี่ออกเป็นปีกเลือดก่อนละกันนะครับ ก็เป็นเกียร์ตามนี้เลยกันครับเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยครับ มีไอเตอร์อยู่ครับ อ่ะ ชวนเข้ามาให้หมดครับหลายๆคนครับจะได้ เขาเรียกอะไรจะได้เล่นตัวที่เราอยากเล่นได้ครับไอเต้ยนิ่งครับ อ่ะใครเข้ามาก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งครับ อีเต้ย คือจะได้อัดคลิปได้ง่ายครับ อ่าไอเต้ยหายไปไหนไม่รู้ ไปแล้วไม่รอมันแล้วครับเสียเวลาครับ <laughs> เต้ยผู้โชคร้ายครับตกรถครับ ก็รออีกคนนึงกดนะครับ มาแล้วครับ รอบนี้เราจะเป็นรถดับเพลิงนะครับแล้วก็ จะใช้เป็นเวทนะครับ แล้วก็ skill ปะทะนะครับใช้อะไรดีวะ skill ปะทะสำหรับสายเวท สั่นไหวแล้วกัน สั่นไหวสั่นไหวสั่นไหว กระโดดเข้าไปยิงแล้วก็ไปทุบอะไรประมาณนี้ ก็แปลงร่างเป็นรถชนเข้าไปอีกก็ skin นะครับบวกเลือดหนึ่งร้อยนะครับ บวกเลือดหนึ่งร้อยสำหรับจอห์นสันนะครับ ก็ฝั่งเรามีเซเบอร์นะครับมีจอห์นสันนะครับมียูโดลามีฮายาบุสะนะครับมีบูโน่นะครับฝั่งตรงข้ามมีไมโนทอร์อัลฟาจอห์นสันไลลานะครับเอลิซาเห็นป่ะ ตัวฮิตแน่นอนครับจอห์นสันนะครับนาทีนี้ครับนี่เขายังไม่เปลี่ยนทักษะเลยครับยังใช้ผลกรรม
Mobile Legends!
โอ้ยเท่ว่ะ ดูครับ skin ดับเพลิงเท่
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับเท่เท่ เท่ดูดิ
Smash them!
มีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังด้วย จะไปดำน้ำที่ไหนล่ะครับจอห์นสัน
All troops deployed!
<laughs> อ๋อถังดับเพลิงนะครับ นึกว่าจอห์นสันเป็นนักดำน้ำนะครับ ก็ตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ บังยูโดลามิดเลย สิงยูโดลาก่อนครับสิง นี่ครับสิงในยูโดลาครับ ก็ออกรองเท้าก่อนครับเป็นรองเท้า cooldown ครับเพราะนี่เราเล่นสายเวทนะครับจะดูว่าสายเวทเนี่ย จะสร้างความเสียหายได้เยอะแค่ไหนครับเป็นเวทลด cooldown ด้วย ยิงเข้าไปครับ skill เข้าไปครับหวดครับหวดครับตีเบาเหลือเกินครับสำหรับจอห์นสัน แปดสิบห้าครับ ต้อง skill รัวๆแล้วจัดเข้าไปจัดให้หนักครับโอ้โหป้อมไลลาดันมายันนี่ครับ ฮายาบุสะมาอีกครับอย่ามาแย่งนะฮายาบุสะร้องไห้เลยนะ ตีอยู่ตั้งนานครับโอ้ creep ตายไปชุดหนึ่งเลยครับเสียเวลาฟาร์มมากครับสำหรับจอห์นสันกับยูโดลาเพราะว่าเป็นนักเวททั้งคู่ครับ ยิง skill เข้าไปครับจิ้วๆนะครับแรงอยู่ครับ นี่ครับ หลบครับเป็นไงล่ะ ผมว่ามันดีตรงที่มันไม่มีไอ้นี่แน่นอนอ่ะคือไม่มี mana แล้วก็ใช้ skill ได้รัวๆแบบรูบี้เลยครับแล้วมีสอง skill ด้วยนะครับ เป็น skill combo กันอีกต่างหากแล้วก็ยิ่งออกของเวทหนักๆเนี่ยมันยิงแรงแน่นอนอยู่แล้วล่ะ นี่ครับยิงเข้าไปครับโอ้โหดูดิ หน้าสั่นน่ะ ทำไมเลเวลขึ้นช้าเราก็อัพ missile นำนะครับเพราะว่าเราเน้นยิงบ่อยๆเนี่ย ยิงเข้าไปครับออกของลด cooldown มาครับ โอ้โอ้โอ้ เอลิซ่ายิง skill รัวๆเหมือนกันครับถอยก่อนครับ ยะ ยูโดราผู้โหดเหี้ยมนะครับ เดี๋ยวจะพายูโดราไปทิ้งนะครับ <laughs> ความชั่วร้ายเริ่มเข้ามาในหัวอีกแล้วครับความชั่วร้ายเริ่มเข้ามาครอบงำครับจิตใจเรานี่ไปในเรื่องชั่วร้ายอยู่แล้วครับ ยิงเข้าไปครับจิ้วจิ้ว ดีเจนเลือดก่อนเลยครับเตรียมตัวแล้วครับ มัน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  เหมือนเขาเข้าไปแอบในป่าครับไปไม่ได้ครับ ยูเดลาเลือดน้อยด้วยเดี๋ยวพายูเดลาไปตาย ยิงแอบยิงข้างหลังครับ เป็นคนชั่วร้ายอยู่แล้วครับ ไปเลยยูฮู ไปแล้วเอายูโดรากระโดดลง ทำไมยูโดรากระโดดลงล่ะ โอ้ยเกือบได้ฆ่าครับ เรียบร้อยครับ โดนยูโดราทิ้งครับยูโดรากระโดดลงรถได้ครับ ว้า อดเลย แย่จุงเบยนะครับนี่ครับ เข้าไปทุบอยู่ในบ้านเลยครับเรามีเกาะครับนี่ครับเข้าไปหวดครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ combo กับฮายาบุสะนะครับ คิดว่าน่าจะกระโดดลงได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้อุ้ยรถมาจากไหนวะ ไปถอยกูยิงให้แล้วฮายาบุสะตัวใครตัวมันทุบครับนี่ไงทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปครับแปลงร่างชนเลยครับ ปุ้ม อ้าวลาโลกเลยเจอยูโดระเจอไลลายิงแสกหน้าเข้ามาครับ เกียนก็ต้องตายเป็นเรื่องของเกียนนะครับ <laughs> เอาใหม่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  เมื่อกี้เรากดแปลงร่างแล้วลืมกดอีกครั้งไงมันเลยไปชาร์จนานครับไม่งั้นชนได้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ห้าวเหลือเกินไปชนเขาในป้อมครับ cooldown skill หนึ่งยังไม่มาเลย วิ่งใหม่ๆวิ่งใหม่ๆวิ่งใหม่ๆครับ เฮ้ว่าไงล่ะจอน ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่ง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 ครับ แต่ตัวมันใหญ่ดีครับสายแท้งเนี่ยส่วนมากจะตัวใหญ่ทั้งนั้นครับมีโลลิต้าครับที่เป็นแท้งน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งนะครับ นอกนั้นก็ตัวเบ้งๆงั้นครับ เนี่ยครับอย่างไมโนทอร์เลนกลางนะครับ อ่ะ ปะ อยู่เวลาเราไปเที่ยวเลนล่างกันดีกว่า แปลงร่างแล้วโอ้ไปแล้วหมุนขับยังไงวะ <laughs> ไปไม่ถึงเลนล่างแล้ว ดับพงดับเพลิงนี่ไฟไหม้บ้านใครนี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับเหลือแต่ตอแน่นอนครับเพราะว่าไปไม่ถึงครับ <laughs> รถดับเพลิงแม่งชนอยู่ข้างทางครับ
Your team destroyed a turret.
ดับรถตัวเองก่อนจริงๆมันเป็นแผนของเราครับเป็นเป็นแผนที่จะมาไถป้อมกลางนะครับแถไปก่อนครับแถครับ นี่ครับเข้าไปฆ่าอีกแล้วครับโอ้ย ทุบครับมาดิ โอจอนสันฝั่งตรงข้ามมาครับถอยก่อนครับฮายาบุสะ <laughs> มันเป็นแผนรอบฆ่าครับ เราต้องมาสตาร์ทกันตรงนี้ครับจุดสตาร์ทมันเริ่มอยู่ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราใหม่ครับบ้านใครไฟไหม้เตรียมตัวได้เลยครับไหม้วอดวายทั้งหลังแน่นอนครับ <laughs> อยู่เดลาอยากเล่นด้วยครับ ไปนี่ครับกดอีกทีหนึ่งไปเลยครับ ไปแล้วครับยูเดลา <laughs> ไปแล้ววายวายไปแล้วกระโดดหนีด้วย <laughs> โอ้ยยูเดลารอดครับ <laughs> แม่อยู่แค่ป้อมสองยูเดลายังรอดตายมาได้ครับสงสัยต้องพาไปป้อมสามครับ หลบก่อนหลบก่อนกลับบ้านก่อน นี่ถ้ายูโดลาผ่าผ่าหัวพวกเดียวกันได้สงสัยกดไปแล้วนะครับ
Your team destroyed a turret.
ไปใหม่ครับไปใหม่ครับหาที่สตาร์ทรถก่อนครับหาที่สตาร์ทรถดีๆก่อนครับรถแรงต้องแหกโค้งครับโอ้โหมันเลี้ยวยากตรงที่ว่ามันเป็นทางซิกแซกครับเอาใหม่ครับยูโดลาพร้อมไปกับเราแล้วครับหมู รถเลี้ยว <laughs> ทำไมมันไปไม่ถึงวะ โอ้โห ประกันนี่ปวดหัวแล้วครับประกันนี่คุมขมับแน่นอนครับ นี่ครับสายเวทก็ตีแรงครับ วิ่งขึ้นไปป่วนดีกว่าครับ นี่ตกลงเราเอามาเล่นเอาฮาใช่ไหมเนี่ยยิงเข้าไปครับยิงไลลาครับวิ่งเข้าไปทุบอีกทีครับสตันครับนี่เป็นไงโหดปะล่ะ มอเตอร์ทอวิ่งย่องมาข้างๆครับ skill ใส่เอลิซาไปอีกทีหนึ่งครับ ตีไปเรื่อยครับเอลิซาเข้ามาทุบครับทุบครับมาที่ทุบครับโอ้ยรถรถแหกโค้งมาชน หูออกมาห้าเลยครับโดนหนักชิบหายเลยตรงนี้มีบูโน่มียูโดลาครับตายไปทีละตัวครับ เรียบร้อยครับแทบจะหมดบ้านครับเนี่ยออกของรถ cooldown นี่ใช้รถได้ทุกสามสิบสองวินะครับตอนนี้เหลืออีก item ชิ้นหนึ่งเป็น cooldown อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
The turtle.
นี่เรามาเพื่อความบันเทิงเลยใช่ไหมเนี่ย วิ่งไปใหม่ครับวิ่งไปใหม่ครับ คือ มีโรงเรียนที่ไหนเขาสอนขับรถในเกม Mobile Legends บ้างครับ ดูท่าทางจะไม่รอดครับ ขับได้ห่วยแตกมากครับ นี่เป็นเกมที่สองพี่นะครับไปแล้วครับโอ้ มันเลี้ยวยากอยู่เหมือนกันนะโอ้โห อะไรวะไม่เป็นไรครับ เราต้องหัดขับไปเรื่อยครับ กลับไปเล่นยุนเจ้าดีกว่ามั้ง <laughs> ถ้าทางจะไม่รุ่งกับตัวนี้ละ จอห์นสันบอกกูก็ไม่อยากให้มึงเล่นเหมือนกันครับสีเสือถลอกหมดครับ ไมนาทอครับ เอลิซ่าครับมีไลลาโอ้โดนอัลฟาแทงครับแต่ถึกครับเป็นไงครับสายเวทก็ถึกครับนี่ครับหวดหวดหวดครับ มีโบโนบูโน่เข้ามาช่วยครับยิงครับแล้วก็ stun เข้าไปครับขับรถชนเข้าไปอีกครับ ชนกันดื้อๆเลยครับ ทุบครับทุบนี่ครับกระโดดเข้ามาทุบครับนี่ double kill เป็นไงล่ะ เราควรจะเล่นโหดๆนะไม่ใช่ควรเกรียนใช่ไหม เอาอะไรมาโหด <laughs> นี่ครับ skill slow เข้าไปครับเราก็สาย cooldown นะครับ slow ได้เรื่อยๆครับบอกได้เลยว่าโกงชิบหายเนี่ยครับเข้าไปยิงครับหมู ชนกันดื้อๆตรงนี้แหละครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
You have been slain.
ฮายาบุสะได้ double kill ครับ
Shut down.
เป็นไงล่ะเอาคืนแล้ว บวกกันอยู่ครับ อัลฟาเข้ามาบวกกลางวงครับเรามีสี่ครับแต่เราจะตายหาหมดอยู่แล้วครับบูโน่สไลด์เข้าไปทำไมครับในป้อมเขาครับ เดี๋ยวเรารอมาใหม่ครับ ก็มันอยู่นะพี่ว่ามันเล่นได้หลายรูปแบบอะสายเวทมันก็แรงอยู่ครับแต่มันก็บางแต่ว่าคิดว่าสายแท้งเนี่ยน่าจะเหมาะเขาครับ เพราะว่าเขาก็แนะนำเกียร์สายแท้งมาทั้งสองเกียร์ครับสายเวทซึ่งได้เปรียบตรงที่ว่าไม่มี mana ครับแล้วก็ใช้ skill ได้เรื่อยๆครับ แต่การขับขี่ของเราแบบนี้นะครับห่วยแตกขนาดนี้นะครับแล้วดูเดออกสตาร์ทตรงนี้ด้วยครับออกยากชิบหายเลยปกติมันน่าจะมาสตาร์ทช่วงนี้ครับแล้วก็เลี้ยวผ่านสองป้อมนะครับถ้าไปสตาร์ทป้อมในเนี่ยรู้สึกจะออกยากครับเพราะอย่างที่ดูในคลิปเนี่ยที่เขาแนะนำตอนเปิดตัวเขาก็สตาร์ทอยู่ที่ป้อมแรกอ่าป้อมสองนะครับ คือไปสตาร์ทป้อมแรกเนี่ยโอกาส ชนแหกโค้งชนนี่เยอะแน่นอนครับตรงกลางมาครับอีกเจ็ดวิครับ อีกเจ็ดวิครับอีกห้าวิครับสี่วิครับสามวิครับสองวิครับสองวิจะไปอีกแล้วครับปูนอ๋อมันมี cooldown ให้รถวิ่งด้วยครับ โอ้โหไม่เคย
Resurrecting double kill.
ไม่เป็นไรครับนี่ครับตามไปสังหารครับ
Slain an enemy.
เอาจริงพี่เดินจะง่ายกว่าเนี่ย <laughs> รอครับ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 ดันป้อมขึ้นไปครับ มีไมนาทอร์มากันตัวเดียวครับยิง missile เข้าไปใส่ไมนาทอร์ครับนี่ครับ slow เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับโคตรโหดเลยครับ skill slow บูโน่บูโน่มึงเสร็จกูแน่บูโน่ไปแล้วชนตรงนี้แหละทุบเข้าไปอีกครับโอ้โหไมนาทอร์ยังร่วงอ่ะ
Killing spree.
เสร็จฮายาบุสะไปครับแล้วฮายาบุสะก็ตายหาครับ
Down.
เพราะว่าแทงป้อมนะครับ เราได้ป้อมมาแล้วครับได้เคียวภัยพิบัติมาด้วยครับโอ้แบตหมดครับทุบครับหนีไม่ได้แล้วก็ต้องทุบอยู่ตรงนี้แหละครับ
You have been slain.
แบตหมดตอนจังหวะจะหนีครับตายหาเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับของแท้ต้องแบตหมดครับ ทำไมต้องแบตหมดด้วยนะ รอเกิดใหม่ยี่สิบวินะครับสาย cooldown เนี่ยครับตอนนี้ cooldown ลดไปเท่าไหร่แล้วเอ่ยกดของดูก่อนครับอ๋อได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมาดู cooldown ของจอห์นสันนะครับใช้ลดได้ทุกยี่สิบแปดวินะครับ skill ที่สองเนี่ยใช้ได้ทุก สี่จุดแปด นะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยได้ สามจุดสาม โอ้แทบจะกดได้รัวๆเลยครับ การขับขี่ก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิมครับวิ่งไปครับวิ่งไปหาที่สตาร์ทรถก่อนครับ เราเห็นเป้าหมายนะครับไลลาแต่ก็อย่าไปมองถึงตรงนั้นเลยครับเพราะว่าแค่ตรงนี้ก็ยังจะไม่รอดเลยครับ ไปแล้วครับ ขับตรงๆให้รอดก่อนดีกว่าครับโอ้โหดิฟดิฟ แหกโค้งเข้าข้างกำแพงไปแล้วครับ แหมยากเหลือเกินครับกับการขับขี่นะครับ <laughs> แต่ว่าเนี่ยก็ใช้ได้อีกแล้วเห็นไหมอีกสิบเอ็ดวินี่เราเริ่มจะใช้ได้อีกแล้วครับ ไปครับไปครับเจ็ดวิครับ มีฮายาบุสะบวกอยู่ต้องไปช่วยเพื่อนครับสาม สอง หนึ่งครับแปลงร่างไปรถ เลี้ยวแหกโค้งไปเลยครับไมนาทอครับนี่แน่ชนโดนแล้วเว้ย <laughs> ได้คาด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะแต่ก็ยังถึกนะดูขนาดเป็นสายเวทนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสายป้องกันก็อย่างที่เห็นครับแม่งโคตรถึกเลยครับเป็นสายเวทก็ถึกครับ รูนก็ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่า cooldown มีครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ โนเซเบอร์ครับรถชนรถครับโอ้ประกันไม่ต้องเคลียร์ครับ โอ้ยค่ายแล้วทุบเข้าไปครับ skill เราใช้ได้บ่อยกว่าครับ <laughs> ยูโดราผู้เฮียมโหดกด triple kill ไปครับ เซเบอร์ฆ่าไปอีกหนึ่งตัว เอ็ดแล้วครับตีป้อมเลยครับ ก็จบเกมมาอีกหนึ่งเกมนะครับ Victory นะครับ ก็โอเคครับก็รอบนี้ก็ชนะไปอีกรอบหนึ่งครับชนะแบบงงๆด้วยนะครับก็มีน้องเข้ามาเล่นหลายคนอยู่ครับรอบเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปเกียนให้หมดแรงกันนะครับเออโหมดธรรมดามันไอ้นี่ไปใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเกียนกันในโหมดแรงเลยนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ